มาข้อที่แปด
คนจิตแข็งไม่ทำพลาดแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก โอ้โห นี่นี่โดนผมเลย
โดนหลายคนเลยนะ
โดน ใช่ โดนผมด้วย โอ้โห ต้องต้องบอกว่าแต่ก่อนนี่โดนโดนพี่โบว่าจิตอ่อนก็เพราะเรื่องนี้แหละ
อ้าวถามว่าวันนี้ทุกคนยัง Overlot อยู่เปล่าคุณผิดทางอ่ะคุณพยายามไป hedge ไปแก้อยู่หรือเปล่า
ครับ
คุณยังใจร้อนอยู่หรือเปล่า
ครับ
คุณยังรอไม่ได้หรือเปล่า
ครับ
คุณจะเอาคืนทันทีณวันที่คุณผิดพลาดถ้าคุณยังทำผิดแบบเดิมซ้ำๆคุณจิตอ่อนคนจิตแข็งเขาจะไม่ทำพลาดซ้ำในสิ่งที่เขาทำแบบเดิมๆอ่ะจะบอกว่าอะไรไหมไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เป็นผมก็เป็นมาก่อนแต่ผมเรียนรู้ที่จะเอาชนะตัวเองไงเรียนรู้ที่จะฝึกให้ใจมันแกร่งขึ้น
ครับ ครับ
เห็นจุดเข้าผมป่ะทุกคนรู้หมดเปล่าก็เห็นที่เทรดกันมาเนี่ยในกลุ่มส่งการบ้านอ่ะ
ก็ใช่
จุดเข้าเดียวกันหมดถูกป่ะไอจุดเข้าบวกพร้อมกันเนี่ย buy sell ลงมาเนี่ยจุดเดียวกันแต่เห็นป่ะก่อนนั้นเนี่ย buy sell buy sell แม่งเต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่ คือไอ้สิ่งที่เราทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ มันไม่ใช่เราไม่ได้เรียนรู้นะ ทั้งๆที่เรารู้ว่า overtrade แล้วพอร์ตมันจะเป็นยังไง นี่นักเทรดหลายคนที่ไปเรียนกับ Fast Bull นี่หลายคนพอร์ตล้างมา คือก่อนที่จะมาเจอเราไปที่อื่นมาก่อนไง บางคนทั้งๆที่รู้ว่าถ้าทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปเนี่ยพอร์ตจะเป็นยังไง ก็ยังทำอีกชัดเลย
แก้ไงดีอะ
ก็คุณจิตอ่อนไง
ถามด้วยมันเกี่ยวเทคนิคไหมเรียนมาขนาดนี้แล้ว
ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ไปเรียนมาหลายสำนักแล้ว
ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว รับประกันได้เลยครับ
โอ้โหอาวุธนี่คือแบบมีทุกท่า
ครับ คือต้องบอกว่ารู้หมดเลยดีกว่า
เออ
mindset ก็ไม่เกี่ยวอีก รู้ด้วยว่าทำอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
เคยเห็นโค้ชที่ไลฟ์แล้วนำเทรดป่ะแล้วเวลาไลฟ์เนี่ยโอ้โหโคตรแม่งโคตรแม่นเลยแต่เวลาที่เขาไปเทรดคนเดียวอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรป่ะ
ครับ
พอร์ตล้างแล้วก็เปลี่ยนพอร์ตไปเปลี่ยนพอร์ตมาทำไมโค้ชหลายๆคนในวงการไม่มี Myfxbook อะครับทำไมโค้ชหลายๆคนในวงการไม่โชว์สถิติอะครับเพราะอะไรอะเวลาที่อยู่ในไลฟ์คนแม่งเยอะๆอะคุณเอาตัวตนของคุณอะไอจิตอ่อนของคุณออกไปไงแต่วันที่คุณไปเทรดของคุณอยู่คนเดียวอะคุณเอาตัวตนอะความโลภความอยากจะเอาชนะกลับคืนมา
อืม ครับก็ตัวตน ครับ
สุดท้ายเป็นไงครับล้าง
ลาง คือขนาดไอ้คนสอนยังจิตอ่อนเลยอะ คนเรียนจะรอดเออ
คือวันนี้เราต้องทำจิตให้แข็งแกร่งนะครับ
ครับ ข้อที่เก้าก็คนจิตแข็งไม่ขุ่นเคืองกับความสำเร็จของคนอื่น
ข้อที่เก้า
ไม่อิจฉา ไม่สงสัย ไม่นินทาว่าร้าย จริงๆต้องบอกว่าคนที่เขาเล่นอยู่ในเกมตัวเองครับ คนที่เขามีแผนการอย่างชัดเจน มีเป้าหมายอย่างชัดเจนเนี่ย เขาจะไม่ค่อยยินดียินร้ายเท่าไหร่ กับคนที่เขาสำเร็จกว่า ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนติดมากๆ คือเวลาเห็นคนอื่นสำเร็จเนี่ย เราจะมีความรู้สึก หนึ่งก็คือจะมีคนประเภทหนึ่งคืออิจฉา อิจฉาแล้วเอาความสำเร็จของอื่นไปนินทา กับคนที่สองคือนอยตัวเอง มาเปรียบเทียบตัวเองว่า เออ ทำไมฉันทำไม่ได้แบบนั้น ทำไมฉันทำไม่ได้แบบนี้ เพราะนู่น เพราะนี่ เพราะนั่น เพราะนั่น มันก็กลับไป
เวทนาตัวเอง
เวทนาตัวเอง ใช่ไหม
<laughs>
ฉะนั้นคือผมมองว่าคนที่เขาจิตแข็งอ่ะ เขาจะเล่นอยู่ในเกมตัวเอง หมายถึงว่า คือเรารู้ว่าคนที่จะกว่าสำเร็จได้อ่ะ คือเขาต้องผ่านอะไรมาก่อน แต่ต้องเป็นคนที่สำเร็จจริงๆด้วยตัวเองนะ อะไรก็แล้วแต่ คือถ้าคนที่สำเร็จด้วยกันน่ะ คือเขาจะชื่นชมกันเองนะครับ อย่างที่ผมทำไมผมถึงเลือกอาจารย์โบ้ เพราะว่าก่อนที่ผมจะ มาเทรด Forex เนี่ย ผมผ่านการสร้างชีวิตมาก่อน ผมรู้ว่าคนที่จาก Set Zero ครอบครัวไม่มีอะไรเลย มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ผมชื่นชม และผมอยากจะได้คนนี้มาเป็นอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่
มันจะสัมผัส
เออ มันเห็นตัวเอง มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย ทำไมอาจารย์โบ้สำเร็จ เราอิจฉาเขา เราเอาเขาไปว่ารัง คือถ้าคุณยังมีพฤติกรรมที่เอาความสำเร็จของคนอื่นไปนินทา ไปพูดแซวกันนู่นนั่นนี่ หรือว่าไปนอยกับตัวเอง แสดงว่าเรายังไม่ใช่คนที่จิตแข็ง ฉะนั้นคือผมมองว่าถ้าเรามีเกมของตัวเอง ถ้าเรารู้ว่า process ของเรามันดีย้อนกลับไป process เรามันดี แล้วเราทำตาม process ไปเรื่อยๆ process ไปเรื่อยๆ ถึงคนอื่นจะสำเร็จก็ไม่เป็นไร เรามีเวลาของเรา เรามีเกมของเรา เดี๋ยววันหนึ่งเราสำเร็จเองเออ
ต้อง
ผมว่าข้อนี้สำคัญ
คนสำเร็จนะ วันที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะ
ครับ
ไม่ใช่แค่เปลือก ซึ่งวันที่ผมอะเริ่มสร้างตัว
ครับ
แรกๆนะ เราก็มองไม่ออกหรอก เราเห็นว่าเฮ้ยคนเนี้ยขับซูเปอร์คาร์ คนเนี้ยก็โหทำธุรกิจเนี่ยขึ้นป้ายทางด่วนเลย เออ เราก็ไปชื่นชมเขา เราก็คิดว่าเขาประสบความสำเร็จจริงๆ แต่พอความจริงเปิดเผย รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหน จากธุรกิจพนัน จากพนันออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย คือวันเนี้ยเราต้องมองให้ออก ถ้าจะมองออกนี่ต้องทำไง
ก็ต้อง
mindset เราต้องผ่านก่อน
ครับ
ถ้า mindset เราไม่ผ่าน เรามองใครไม่ออกครับ พอเรามองออกแล้วว่าคนเนี้ยคือคนที่ประสบความสำเร็จจริงคือมันสัมผัสได้จริงๆ
ครับ จริงๆ ว่าผม อันนี้ผมยืนยันกับตัวนะ
คือคนที่รวยปลอมๆอ่ะมันจะมีเอ๊ะบางอย่าง แค่เขาโชว์รวยเนี่ยเราต้องเอ๊ะละ แค่เขาโชว์แค่กำไรนะ เราต้องเอ๊ะละ พูดอะไรที่มันแบบโอเวอร์อะ
เพ้อฝัน
เออ เทรดจากหมื่นเหรียญไปเป็นห้าร้อยล้านอะไรของมันอ่ะ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีความรู้เราก็คงเชื่อ คือวันนี้มันเป็นเรื่องของ mindset นะ mindset ข้อแรกเลยนะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณห้ามเกลียดคนสำเร็จ
โอ้ อันนี้จริงครับจริง
อ่ะ
ๆ ๆ ๆ
ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมตินะ ถ้าเราไม่ชอบหมา
เราก็จะไม่เลี้ยงหมา
คิดว่าในบ้านเราจะมีหมาไหม
ก็คงไม่มี
ถูกต้อง ถ้าวันนี้คุณเกลียดชังคนรวย เกลียดชังคนประสบความสำเร็จ คุณจะไม่รวย
จริงครับ
พูดง่ายๆเลย
จริง
คือคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการจะได้มันอ่ะ มันตรรกะง่ายๆ ถ้าพี่ไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งในวงการ
ครับ
วิ่งคิดว่าพี่จะได้เหรอ
ครับ ก็ไม่ได้
คิดว่าฟุกเหรอ ไม่ใช่นุ้ย ใช่ไหม
อืม
นะครับ วันเนี้ยเราต้องเรียนรู้วิธีคิดของคนประสบความสำเร็จ เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าคนเก่งเนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์
ครับ ครับ
ของตัวเอง แล้วพี่เคยเป็นคนนั้นมาก่อน แต่คนฉลาดอะเรียนรู้จากความล้มเหลวของผู้อื่นให้จำไว้เลย
ดีมาก ๆ
คุณอยากเป็นคนเก่งหรือคนฉลาดล่ะ?